อันนี้เรียกว่าเป็นการสมโภชเลยนะครับ สมโภชแบบล้านนารับเงินรับทองรับความร่ำรวย รุ่งเรืองสำเร็จ คำเมืองเพิ่นว่าคือขนาดเลยนะครับ มาแล้วโต <laughs> โตตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ต้องเอาธนบัตรใส่เราจะได้โตนะเขาจะกิน ไม่มีธนบัตรก็สแกนได้นะ ครับยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ สำหรับพิธีกรรมพิธีการในวันนี้ เรียกว่า เป็นปาฏิหาริย์เลยนะ ได้มีฝูงเหยี่ยวนะครับได้มาบินวนรอบให้เราเห็นเลย ทำไมไม่ไปบินวนที่อื่นทำไมต้องมาที่นี่และทำไมต้องเป็นเวลาที่เรากำลังประกอบพิธีนะเป็นปริศนาธรรมนะถ้าคนที่ปฏิบัติก็บอกว่าเป็นปัจจัตตังนะสิ่งที่รู้ได้ด้วยเฉพาะตัวเฉพาะตน เดี๋ยววัน อาจารย์ ตาเสียงสวรรค์จะโห่เป็นเสียงโห่นำนะพวกเราก็ฮู้นะรับเงินรับทองรับความโชคดี เอาใครอยากรวยต้องฮู้ดังๆนะ เอารางวัลที่หนึ่งลงที่นี่เลยดังที่สุดเลยนะ
แมงโตนะครับเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ถ้ามีงานบุญนะครับงานกุศลจะเห็นนะครับเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์นะครับ ขอบพระคุณครับท่านผู้ใหญ่ใจดี ตอนนี้ก็ได้ฉลองสมโภชสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับเนาะก็เหมือนขึ้นเรือนใหม่ของพระภูมิเจ้าที่เดี๋ยวต่อไปก็รอขึ้นเรือนใหม่ของเจ้าบ้านใช่ไหม ก็รอนี่เลยครับ ขอรางวัลเจ้าที่ไว้แล้ว เขาเอาทีเดียวเลยนะครับบอกพระภูมิเจ้าที่เดี๋ยว เดี๋ยวท่านเจ้าภาพเนาะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนหนูน้อยมีไหนลูกโอ้ยมีเพื่อนแล้ว <laughs> มาถ่ายรูปหน่อยลูกมาน้องๆผู้ชายด้วย นักแสดงด้วยไปรูปไป ถ้าแต่งชุดมาแล้วมาเลยตัวเล็กๆอยู่ด้านหน้าลูก สิงห์เหนือนะครับ อ๋อ นี่ อ๋อทิศเหนือเอามาอยู่เหนือต้องตั้งตามถิ่นด้วยนะครับนี่
วางกล้องนี้นะครับ1 2 3อีกรูป1 2 3อีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3
ท่านพ่อพราหมณ์ด้วยนะครับ
โอเคครับผม
ลืม
เดี๋ยวอาจารย์ด้วยครับ
พ่อพราหมณ์
เด็กขยับมาด้านนี้
เด็กไป
มานั่งตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวให้อาจารย์ยืนตรงนั้น นกยูงขยับมาด้านโอเค
พออาจารย์ตรงกลางอาจารย์เสงเราประกบคุณพ่ออาจารย์อยู่ตรงกลางได้ไหมครับ
ขอน้องผู้ชายอยู่ฝั่งนี้อยู่ตรงหน้าขาตั้งไมค์เลยครับ โอเคครับผม โอเคครับ1 2 3อีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3 1 2 3โอเคครับผมเรียบร้อย
เดี๋ยวท่านเจ้าภาพกับพ่อพราหมณ์ก่อนน้องๆน้องๆกลับก่อนนักศิลปะออกก่อน นะครับ ขอด้านหน้าเครื่องบวงสรวงนี้ได้ไหมครับผมท่านเจ้าภาพ ท่านเจ้า ครับเก็บเดี๋ยวเราเก็บภาพของเราด้วยนะเตรียม accessory อุปกรณ์ด้วยนะอาจารย์เสก <laughs> เอาอะไรดีสั่งเราไหม สั่งดีกว่าครับ